สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการหุ้มฝาครอบท่อ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ให้เพื่อนๆชมนะครับ โดยชิ้นงานชิ้นนี้นะครับผมจะใช้เป็นผ้าคาร์บอนแท้ลายสองในการหุ้มนะครับ โอเคครับวิธีการทำจะเป็นยังไงเราก็ไปชมกันเลยครับเพื่อนๆ เริ่มต้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนำชิ้นงานดิบนะครับไปทำการขัดกระดาษทรายเปิดผิวก่อนนะครับโดยใช้กระดาษทรายเบอร์แปดสิบหรือเบอร์หนึ่งร้อยก็ได้นะครับให้เพื่อนๆนะครับใช้วิธีการขัดน้ำนะครับเมื่อขัดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้เพื่อนๆนำชิ้นงานไปทำการเช็ดหรือเป่าให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับขั้นตอนต่อมานะครับก็ให้เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นกาวได้เลยนะครับโดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับก็จะใช้เรซินผสมโคบอลต์แล้วยี่สิบกรัมบวกกับ hard อีก สองถึงสาม หยดนะครับในการทาชั้นกาวนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆทำการทาบางๆนะครับชั้นกาวเพื่อนๆยังไม่ต้องทาหนานะครับในชั้นนี้เราจะใช้เรซินไม่เยอะนะครับโดยให้เพื่อนๆนะครับเริ่มทาไปที่บริเวณขอบของชิ้นงานให้รอบก่อนนะครับต่อจากนั้นนะครับเพื่อนๆค่อยขึ้นมาทาตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนทำการทาชั้นกาวเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ โอเคครับในขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำการเช็คชั้นกาวกันนะครับถ้าเรซินนะครับยังมีความเหนียวแต่ไม่ติดนิ้วนะครับก็แสดงว่าพร้อมเป็นกาวนะครับเพื่อนๆสามารถนำผ้าคาร์บอนมาหุ้มได้เลยนะครับโดยผ้าคาร์บอนที่ผมใช้หุ้มชิ้นงานชิ้นนี้นะครับจะเป็นผ้าคาร์บอนแท้ลายสองนะครับขนาด สามสิบห้าคูณเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ ในการวางผ้าคาร์บอนนะครับก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆวางผ้าไปที่กลางชิ้นงานก่อนนะครับต่อจากนั้นนะครับก็เริ่มกดส่วนที่ลึกที่สุดของชิ้นงานลงไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่ผ้านะครับออกด้านข้างไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนทำการหุ้มผ้าคาร์บอนเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อมานะครับก็ให้เพื่อนนะครับพลิกชิ้นงานกลับมาด้านหลังนะครับแล้วก็ทำการแปะกระดาษกาวนะครับตรงบริเวณขอบของชิ้นงานให้รอบได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนนะครับทำการแปะกระดาษกาวเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อมาก็ให้เพื่อนๆทำการตัดผ้าส่วนเกินออกได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนนะครับทำการตัดผ้าส่วนเกินออกเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับตรงบริเวณหูชิ้นงานด้านบนนะครับระหว่างที่ผมกำลังตัดผ้าส่วนเกินออกนะครับผมก็ได้ทำการเจาะรูตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับส่วนรูระบายอากาศเล็กด้านล่างผมจะยังไม่เจาะนะครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อมานะครับก็ให้เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นที่หนึ่งได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับก็จะใช้เรซินผสมโคบอลต์แล้วห้าสิบกรัมบวกกับ hard อีก ห้าถึงหก หยดนะครับในการทาเรซินชั้นที่หนึ่งนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆทำการทาบางๆอยู่เหมือนเดิมนะครับโดยเริ่มทาไปที่บริเวณขอบของชิ้นงานให้รอบก่อนนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับทำการทาตรงบริเวณขอบชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆค่อยขึ้นมาทาตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนทำการทาเรซินชั้นที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำการเช็คเรซินชั้นที่หนึ่งกันนะครับก็ตอนนี้นะครับเรซินแห้งสนิทเรียบร้อยนะครับก็ในระหว่างที่ผมกำลังรอให้เรซินชั้นที่หนึ่งแห้งนะครับผมก็ได้นำแผ่นพลาสติกนะครับมาทำการคลุมตรงบริเวณผิวของชิ้นงานนะครับแล้วก็ทำการกดลงไปนะครับเพื่อต้องการให้ผ้าคาร์บอนนะครับแนบสนิทกับชิ้นงานมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อเรซินชั้นที่หนึ่งแห้งนะครับเพื่อนๆก็จะสามารถแกะแผ่นพลาสติกออกง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้คัตเตอร์ทำการกรีดผ้าคาร์บอนนะครับตรงบริเวณรูชิ้นงานออกนะครับ ก็เหตุผลนะครับที่ผมต้องเจาะรูชิ้นงานตรงนี้ก่อนนะครับก็เพื่อที่จะต้องการไม่ให้ตัวเรซินนะครับเข้าไปกองรวมกันนะครับในระหว่างที่เรากำลังทาเรซินชั้นที่สองถึงชั้นที่เจ็ดนะครับเมื่อเรซินไม่มารวมกันเป็นก้อนนะครับก็จะส่งผลให้เราเจียแต่งขอบชิ้นงานได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนทำการกรีดเจาะรูชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับชิ้นงานของเราก็จะมีรูให้เรซินนะครับสามารถไหลผ่านออกไปได้เลยนะครับ ส่วนตรงบริเวณรูน็อตสองรูผมจะยังไม่ได้เจาะนะครับเพื่อนๆจะทำการเจาะขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ โอเคครับขั้นตอนต่อมาก็ให้เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นที่สองถึงชั้นที่เจ็ดต่อได้เลยนะครับโดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับก็จะใช้เรซินผสมโคบอลต์แล้วห้าสิบกรัมบวกกับโมโนสไตรีนสองกรัมบวกกับฮาร์ดอีก ห้าถึงหก หยดนะครับในการทาเรซินชั้นที่สองถึงชั้นที่เจ็ดนะครับเพื่อนๆสามารถทาหนาได้เลยนะครับโดยระยะเวลาห่างในการทาแต่ละชั้นนะครับจะทิ้งห่างกันชั้นละหนึ่งชั่วโมงนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการทาแบบนี้วนไปให้ครบเจ็ดชั้นนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับทาเรซินครบเจ็ดชั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นนะครับก็ทิ้งชิ้นงานให้แห้งสนิทนะครับอีก สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โอเคครับในขั้นตอนนี้ผมก็ได้ทำการทาเรซินครบเจ็ดชั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้เรซินแห้งสนิทนะครับเพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการแกะกระดาษกาวตรงบริเวณขอบของชิ้นงานออกทั้งหมดได้เลยนะครับ เพื่อนๆนะครับทำการแกะกระดาษกาวออกเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อมาก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการตัดเจียผ้าและเรซินส่วนเกินออกได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับผมก็จะใช้เป็นใบตัดเพชรนะครับทำการไล่ตัดเจียผ้าและเรซินส่วนเกินออกให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็ใช้หัวกระดาษทรายใหญ่นะครับไล่เจียขอบชิ้นงานให้เรียบทั้งหมดได้เลยนะครับแนะนำนะครับถ้าเพื่อนๆใช้หัวกระดาษทรายใหญ่ไล่เจียขอบและขอบยังไม่เรียบนะครับให้เพื่อนๆนะครับใช้ตะไบนะครับไล่เก็บขอบอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ขอบชิ้นงานที่เรียบเสมอกันทั้งหมดเลยนะครับ โอเคครับ เมื่อผมใช้กระดาษทรายเจียแต่งขอบชิ้นงานให้เรียบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ผมก็ใช้เป็นหัวเพชรนะครับ มาทำการเจียแต่งรูหน้าชิ้นงานนะครับ ก็เหตุผลที่ผมใช้หัวเพชรนะครับ ก็เพราะว่าตัวหัวเพชรนะครับ มีขนาดหัวที่เล็กนะครับทำให้เหมาะนะครับกับการเข้าไปเจียแต่งขอบรูชิ้นงานนะครับ ที่มีขนาดเล็กเหมือนกันนะครับ ก็หลังจากที่ผมใช้หัวเพชรนะครับไล่เจียขอบรูชิ้นงานสามรูนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะใช้ตะไบเล็กนะครับไล่เก็บขอบงานอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นขั้นตอนการเจาะรูน็อตนะครับเพื่อนๆ เริ่มต้นนะครับผมจะใช้ดอกสว่านแกนสามมิลนะครับทำการเจาะขวานนำเข้าไปก่อนนะครับ เมื่อเจาะเสร็จนะครับเพื่อนๆก็จะได้รูชิ้นงานออกมาประมาณนี้นะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็ใช้หัวกระดาษทรายเล็กนะครับทำการคว้านเจียแต่งขอบรูชิ้นงานให้เรียบเสมอกันได้เลยนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนทำการเจียแต่งขอบรูชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็นำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ ตรงบริเวณรูชิ้นงานนะครับ หรือขอบชิ้นงานนะครับ ได้เรียบเสมอกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับนำชิ้นงานไปทำการพ่นสเปรย์สีดำได้เลยนะครับ ในการพ่นสเปรย์สีดำนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เริ่มพ่นไปที่บริเวณขอบของชิ้นงานให้รอบก่อนนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เพื่อนๆค่อยขึ้นมาพ่นตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ ก็เหตุผลนะครับที่ผมพ่นสเปรย์สีดำลงชิ้นงานนะครับหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะต้องการเก็บขอบชิ้นงานให้เป็นสีดำให้เรียบร้อยนะครับสองนะครับ เพื่อที่จะต้องการให้เราสามารถขัดกระดาษทรายปรับผิวให้เรียบได้ง่ายนะครับ เมื่อพ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็ทิ้งสีดำให้แห้งสนิทนะครับ โอเคครับ ในขั้นตอนนี้เราจะมาทำการเช็คสีดำนะครับ ก็สีดำแห้งสนิทเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการขัดกระดาษทรายได้เลยนะครับ โดยกระดาษทรายที่ใช้ขัดนะครับ ก็จะมีเบอร์หนึ่งร้อย สามร้อยยี่สิบ แล้วก็เบอร์พันนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับใช้วิธีการขัดน้ำนะครับ ไล่ขัดจากเบอร์หยาบไปเบอร์ละเอียดนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆทำการขัดกระดาษทรายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็นำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ และขั้นตอนต่อมานะครับ ก็คือการพ่นแลกเกอร์เคลือบเงานะครับ ในการพ่นแลกเกอร์เคลือบเงานะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการพ่นบางๆ หนึ่งถึงสอง รอบนะครับ โดยเริ่มพ่นไปที่บริเวณขอบชิ้นงานให้รอบก่อนนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ค่อยขึ้นมาพ่นตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ เมื่อพ่นรอบที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ชิ้นงานจะออกเป็นสีขาวขุ่นอยู่นะครับ ก็ให้ทิ้งไว้สิบนาทีก่อนนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ค่อยมาอัดเงาในรอบที่สองนะครับ เมื่อพ่นรอบสองเสร็จเรียบร้อยก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก เจ็ดถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โอเคครับ เมื่อแลกเกอร์แห้งสนิทเรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้นำชิ้นงานไปทำการขัดเงาอีกรอบนึงนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเงาฉ่ำแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็คิดว่าคลิปนี้นะครับ น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางนะครับในการหุ้มฝาครอบท่อของ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ได้นะครับ หรือเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังฝึกหุ้มคาร์บอนแท้ด้วยตัวเองอยู่นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถดูคลิปนี้และทำตามได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถสอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และสุดท้ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อว่าเวลามีคลิปใหม่ๆมานะครับ เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทันทีนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ